ME Smart เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดการพัฒนาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และวิสัยทัศน์การดำเนินงานของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ลาว สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ที่มีแนวทางการดำเนินงานตามยุคสังคมปัจจุบัน พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 โดยการเน้นให้บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนมีความรู้เท่าทันเทคโนโลยีตามยุคสมัย เป็นระบบที่สามารถตอบโจทย์การให้บริการของสถานศึกษา ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความสะดวกรวดเร็ว สามารถลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน และมีประสิทธิภาพในการให้บริการ
ภาษาอังกฤษเนี่ย คุณครูก็จะเอาลิงก์ไปให้ท่านว่าอย่างบท
อีกทั้งยังเป็นนวัตกรรมที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการพัฒนาระบบ
บทเนี่ยก็จะให้เราคลิกเข้าไปเนาะเข้าไปศึกษาศึกษาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะให้ผ่านไป
ME Smart เป็นระบบที่พัฒนาจาก Line Official Account ที่ให้บริการข้อมูลพื้นฐาน 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านงานบริการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ด้านการศึกษาเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ 3. ด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร 4. ด้านระบบช่วยเหลือผู้เรียนที่มีข้อมูล Big Data สำหรับครูผู้สอนเพื่อใช้ในการติดตามช่วยเหลือผู้เรียน ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าสู่ระบบการศึกษา ตลอดจนจบหลักสูตร ที่พัฒนาออกแบบแตกต่างจากเมนูอื่น ๆ ด้วยแอปพลิเคชัน AppSheet ภายใต้ชื่อระบบแม่ลาว HSD เป็นระบบที่ช่วยในการจัดเก็บข้อมูลที่สำคัญจากฐานข้อมูลระบบ ITW มากลั่นกรองข้อมูลเฉพาะที่จำเป็นสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อใช้ช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบ จากการเข้าถึงที่ง่าย สะดวก และรวดเร็วต่อการใช้งานแบบเรียลไทม์ ME Smart ไม่ต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบ แค่เพียงใช้งานผ่านระบบ LINE ก็สามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นครู ผู้เรียน หรือบุคคลทั่วไป เพราะ ME Smart เป็นระบบที่พร้อมให้บริการสำหรับทุกกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนเรียนออนไลน์ การเช็คผลคะแนนการสอบสำหรับผู้เรียน การติดตามข้อมูลข่าวสาร และการสมัครเรียนออนไลน์ การติดต่อสอบถามข้อมูลสำหรับบุคคลทั่วไป และการช่วยเหลือผู้เรียนสำหรับครูผู้สอน ME Smart มีครบ จบที่เดียว